สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าสุขุมทุกคน มื้อนี้หนูจะพามาเบิงแปลงผักอินทรีย์ปลอดสารพิษนะคะตอนนี้เฮาอยู่ที่กกบักนาวนะคะกกบักนาวมีวิตามินซีสูงสูงค่ะ นี่นะคะก็คือหัวผักกาดนะคะหัวใหญ่โดยบ่ต้องใส่สารเคมีนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ในการต่อต้านมะเร็งด้วยค่ะ
สี่
ค่ะนี่ก็คือผักอินทรีย์ปลอดสารพิษอีกชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือผักคะน้าเม็กซิโกนะคะเบิ่งนะคะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะคุณค้างยาวขัดลาดอยู่ด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ ผักอินทรีย์ปลอดสารพิษกินมื้อละห้ากำมือ สิรับรองว่าร่างกายแข็งแรงแน่นอนค่ะ ท้ายวงกว้างแล้วก็จ้อจ้อจ้อไปนั้น บักฮุง กล้วย ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือผักอินทรีย์ปลอดสารพิษซึ่งบ่ใส่สารเคมีผักอินทรีย์ยิ่งกินยิ่งหุ่นดีหาซีหากำมือค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ